วนวาสีติสสะสามเณร
บ้านบิดาพระสารีบุตร ณ กรุงราชคฤห์ ราชธานีแห่งแคว้นมคธ มีพราหมณ์ตกยากคนหนึ่ง ชื่อว่ามหาเสนพราหมณ์ เขาเป็นสหายกับบิดาของพระสารีบุตร วันหนึ่ง พราหมณ์นั้นได้ข้าวปายาสและผ้าสาดกเนื้อหยาบมาผืนหนึ่ง
ของเล็กๆ น้อยๆ จ้า รับไว้เถอะพ่อพราหมณ์
<laughs> ขอบใจมากๆ เลยนะ
พระสารีบุตรได้นั่งเข้านิโรธสมาบัติอยู่ 7 วัน พอครบกำหนดออกจากนิโรธสมาบัติ ท่านก็เดินทางไปหาพราหมณ์ตกยาก เมื่อพระสารีบุตรมาถึง พราหมณ์จึงได้ถวายไทยธรรมทั้งหมดแด่ท่าน พระสารีบุตรได้กล่าวอนุโมทนาแก่เขาและเหาะจากไป
สาธุ สาธุ สาธุ
แต่ทันใดนั้นเอง อายุขัยของพราหมณ์ก็ได้หมดสิ้นลง จึงเสียชีวิตในขณะที่ใจกำลังปลื้มอยู่ในบุญนั่นเอง ด้วยบุญนี้ทำให้พราหมณ์ได้ไปเกิดในครรภ์ของภรรยาเศรษฐี ในตระกูลอุปัฏฐากของพระสารีบุตร ณ กรุงสาวัตถี
พี่จ๊ะ ฉันอยากถวายข้าวปายาสกับพระสารีบุตรนะจ๊ะพี่
ภรรยาเศรษฐีมีอาการแพ้ท้อง อยากถวายข้าวปายาสแด่ภิกษุ500 รูป โดยมีพระสารีบุตรเป็นประธานสงฆ์ เช้าวันต่อมาภรรยาเศรษฐีได้นุ่งห่มผ้าสีเหมือนพระ ถวายภัตตาหารแด่คณะพระภิกษุ และนั่งถือขันทอง รอทานข้าวปายาสที่เหลือจากพระฉันเสร็จ เมื่อทารกน้อยคลอดออกมาหมู่ญาติก็ให้ทารกน้อยนอนบนผ้ากำพลที่ทำมาจากขนสัตว์อ่อนนุ่ม ซึ่งมีราคาสูงถึง 100,000 กหาปณะ ในวันนั้นท่านเศรษฐีได้นิมนต์พระสารีบุตร และพระภิกษุ500รูปมาฉันภัตตาหารที่บ้าน ท่านอุ้มทารกน้อยเข้าไปกราบพระสารีบุตร ทารกได้ใช้นิ้วก้อยเกี่ยวเอาผ้ากำพลติดไปด้วย และผ้านั้นก็ร่วงลงเบื้องหน้าพระสารีบุตร ซึ่งนับได้ว่าทารกน้อยได้เริ่มถวายมหาทานตั้งแต่วันแรกที่เกิดมา พระสารีบุตรจึงตั้งชื่อให้ว่าติสสกุมาร ในงานมงคลของติสสกุมาร เขาจะถวายข้าวมัทุปายาสแด่พระสารีบุตรและพระภิกษุ500รูปทุกครั้ง ซึ่งจัดงานรวมทั้งสิ้น7ครั้ง
กากา7 ขวบแล้วจ้า
เมื่อติสสกุมารอายุได้7ขวบ
แม่ครับ ผมขอบวชนะครับ ผมอยากบวช
ได้สิจ๊ะลูก แม่ก็ตั้งใจว่าจะให้ลูกบวชอยู่แล้ว
พระสารีบุตรได้กล่าวกับติสสกุมารว่า
ติสสะ การบวชนั้นเป็นของยาก หากต้องการของร้อน ย่อมได้ของเย็น หากต้องการของเย็น ย่อมได้ของร้อน ขึ้นชื่อว่าเป็นนักบวชแล้ว ย่อมอยู่โดยลำบาก เธอเคยอยู่สบายมาก่อน จะทนได้หรือ
ผมทนได้ครับ
หลังออกบวชได้เพียง8วัน ติสสะสามเณรก็ออกบิณฑบาตกับเหล่าภิกษุเป็นครั้งแรก ในเมืองสาวัตถี พอชาวเมืองทราบข่าวว่า ติสสะสามเณรจะมาบิณฑบาตต่างก็เตรียมไทยธรรม มีผ้าสาดก500ผืน และอาหารบิณฑบาตอีก500ชุด มายืนดักรอใส่บาตรกันอย่างคึกคัก
พรุ่งนี้นิมนต์อีกนะคะสามเณร
สามเณรช่างงดงามยิ่งนัก
เห็นแล้วปลาบปลื้มเป็นที่สุด
แม้ในวันที่สองของการออกบิณฑบาตติสสะสามเณรก็ยังได้ผ้าสาดก500ผืน และอาหารบิณฑบาต500ชุด กลับมาอีกเหมือนเดิม
ปลื้มจังเลยเจ้าค่ะ
สามเณรงดงามยิ่งนัก
โยมป้าปลื้มมากๆเลยเจ้าค่ะ
โอ้ยอิ่มบุญเหลือเกินเจ้าค่ะ
สาธุ
เมื่อฤดูหนาวมาถึง ติสสะสามเณรเห็นพระภิกษุนั่งผิงไฟเพราะความหนาวเย็น จึงนำคณะพระภิกษุเข้าเมือง เพื่อหาผู้มีจิตศรัทธาที่จะถวายผ้ากันหนาว จนได้ผ้ากำพลมา 1,000 ผืน ด้วยความที่สามเณรเป็นที่รักใคร่เอ็นดูของทุกคน ทำให้มีเหล่าญาติโยมมาเยี่ยมเยือนอยู่ตลอดเวลา จนไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม ติสสะสามเณรจึงตัดสินใจเดินทางไปบำเพ็ญสมณธรรม ในป่าอันเงียบสงบเพื่อปลีกวิเวก จนได้รับฉายาว่า วนวาสีติสสะสามเณร และในที่สุด ติสสะสามเณรก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในพรรษาแรกของการบรรพชานั่นเอง
วนวาสีติสสะสามเณร ท่านได้สั่งสมบุญมาตั้งแต่อดีตชาติ ที่เคยถวายมหาสังฆทาน และเป็นผู้ที่ให้ความช่วยเหลือ แบ่งปัน มีความปรารถนาดีต่อคนรอบข้างอยู่เสมอ ทำให้ท่านเป็นที่รักของมหาชนทั้งหลาย ดังพุทธภาษิตที่ว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก
สามเณรที่มาบวชในครั้งนี้ เป็นผู้ที่มีบุญมากๆ มีดวงปัญญาและมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เพราะเป็นผู้ที่ไม่ติดอะไรเลย เช่น ไม่ติดเกม ไม่ติดโลกโซเชียล และไม่ติดการเที่ยวเล่น ซึ่งแต่เดิมก็อาจจะเคยติดในเรื่องเหล่านี้มาก่อน แต่ตอนนี้ได้ขว้างทิ้งแล้วก็วิ่งเข้าวัดมาบวช ซึ่งชีวิตการบวชนั้นเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์และสูงส่ง เฉพาะผู้มีบุญเท่านั้น เพราะเป็นเทือกเถาเหล่ากอของสมณะ และได้มาใกล้ชิดกับพระรัตนตรัย อีกทั้งยังได้มาศึกษาความรู้อันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีไอดอล 14 สามเณรอรหันต์เป็นต้นแบบให้ศึกษาและดำเนินรอยตาม คืออย่างน้อยก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในตัว แล้วก็มีธรรมะเอาไว้สอนตนเอง และสามารถแนะนำผู้อื่นได้ และที่สำคัญคือ มีความรักหวงแหน และพร้อมที่จะปกป้องพระพุทธศาสนา ให้อยู่คู่ผืนแผ่นดินนี้ไปตลอดกาลนาน